ฮัลโหล lifestyle by somsa จะมาย้อมผ้าให้ดูนะคะ ย้อมผ้าค่ะ ใช้สีนี้นะคะ ผ้าสี่ตัวค่ะ เนี่ยเห็นไหมคะ ดูสภาพผ้าสิคะเนี่ย เขาเป็นยีน ที่ซีดแล้วค่ะ เห็นไหม เนี่ยค่ะ ย้อมผ้าให้ลูกค้า เนี่ยค่ะ สี่ตัว ช่างซ่าจะ DIY ให้เป็นผ้าสีดำใหม่ให้ลูกค้านะคะ เนี่ย เห็นไหมคะ สีมันซีดค่ะ ช่างซ่าใส่สี่ตัวนะคะ ช่างซ่าใส่สี2ซองค่ะ แล้วก็สารส้มก้อนหนึ่งเท่า กับหัวไก่อะค่ะ สารส้มก้อนหนึ่งเท่าหัวไก่ แล้วก็เกลือทัพพีหนึ่งนะคะ ลงในหม้อ เนี่ยค่ะ ให้ย้อมแล้วเอาขึ้น2ครั้งนะคะ เนี่ย เห็นไหมต้มให้สีกระจายแล้วก็ สารส้มละลายค่ะ แล้วเราก็คนสีให้แตกนะคะ เนี่ยค่ะ คนสีให้แตกนะคะ เอาผ้าลูกค้า4ชิ้นนี้ลงค่ะ เนี่ยค่ะ คนสีให้แตกนะคะ แล้วก็เอาลง พลิกไปพลิกมานะคะ ให้ผ้ามันโดนสีทุกไอ้นี่ เนี่ยค่ะ ดำปึ้งเลยเนี่ยเห็นไหม ย้อมสักประมาณ ต้มย้อมลงครั้งแรกอยู่ที่20 นาทีนะคะ เสร็จแล้วเอาออกมาล้าง พอออกมาล้างสีเสร็จแล้วเราก็นำไปย้อมใหม่อีก15 นาที แล้วก็มาล้างแล้วก็ส่งลูกค้าได้เลยค่ะ นะคะ นี่คือขั้นตอนอย่าลืมสารส้มเท่ากับ หัวไก่แล้วก็เกลือ1ช้อนโต๊ะนะคะ ปริมาณ4ตัวในหม้อแล้วก็ สี2ซองค่ะ เขาจะแมทชิ่งกันเลย ให้ครบ15 นาทีแล้วเราก็ล้างนะคะ เนี่ยค่ะ เห็นไหม สีเมื่อกี้สีซีดแล้วค่ะ ทีนี้ อันนี้ครั้งแรกนะคะ เนี่ย กุยร้อน เนี่ยค่ะ สีก็จะดำ ดำแล้ว เราเอาไปล้าง ล้างแล้วกลับมาย้อมอีกนะคะ 2 ครั้งค่ะ ครั้งแรก 20 นาที ครั้งสอง 15 นาทีนะคะ ก็จะดำเมี่ยมเลยค่ะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ ดำเมี่ยมเลย อันนี้ครั้งแรกนะคะ แล้วย้อมซ้ำอีกทีหนึ่ง 15 นาทีก็ล้างออกส่งลูกค้าได้เลยค่ะ เนี่ย เนี่ยค่ะ อันนี้คือสภาพที่ล้างออก แล้วนำไปย้อมซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ เนี่ยเห็นไหมเริ่มดำแล้วนะคะ 2 ครั้งนะคะ แล้วอย่าลืมไอ้ สารส้มแล้วก็เกลือนะคะ แล้วสี 2 ซองในปริมาณกางเกง 4 ตัวนี้นะคะ แล้วถ้ามันน้อยมันเยอะกว่านี้ก็ลดหลั่น พวกสารส้มและเกลือแล้วก็สีเอานะคะ ถ้าสมมุติว่า 2 ตัวก็ใช้ซองหนึ่ง ถ้า 6-7 ตัวก็เพิ่มสีไป 3-4 ซองอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็มาลดสารส้มกับเกลือ ตามอัตราส่วนนะคะ เห็นไหมคะ ขอบคุณมากมายค่ะ ย้อมผ้าให้ดูค่ะเช้านี้